ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รักบั้งไฟทุกท่านนะครับ ครับ ส่วนของวันนี้ครับ ค่ายน้องภูรินนะครับ ทีมงานขวัญใจครูมินครับ ก็มีบั้งไฟออกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการ ตกแต่งบั้งไฟนะครับ
ลอยฟ้าครับ
ครับกำลัง ตกแต่งนะครับตอนนี้ อยู่ในช่วงของการตกแต่งบั้งไฟนะครับ นี่ครับ วันนี้ ของหัวหน้าค่ายมาด้วยนะครับ หัวหน้าค่ายนะครับ หัวหน้าค่ายก็มาด้วยนะครับ วันนี้ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงมัดนะครับ มัดหางบั้งไฟนะครับ บั้งไฟของทีมงานนะครับ จุดมาแล้วครับ หลังสุด6บั้งหลังสุดนะครับ ผ่าน5ครับ เจ้า1นะครับ หรือวันนี้ครับจะสามารถ ทำได้หรือเปล่าครับ จะสามารถ สู้ไหวราคาได้หรือเปล่าครับนี่ครับช่วงนี้กำลังมีการครับใส่นะครับ ใส่นี่ครับ ถึงช่วงการเจาะนะครับ เจาะเพื่อทำการล้างครับนี่ครับ ล้างครับเซียนตั้มมหาเฮงครับกำลังล้างบั้งไฟครับ ครับ ทีนี้มาชมกันนะครับ ว่าบั้งไฟขวัญใจครูมินจะได้ เวลาเท่าไหร่นะครับ รอชมครับ
ไทยบังไฟหน่อยเขาก็เล็งเอา
ว่าไงขวัญใจครูมินพร้อมไหมครับถ้าพร้อมส่งสัญญาณนะครับขวัญใจครูมิน มาครับขวัญใจครูมินครับราคาที่73ราคาเดียว
73ราคาเดียวครับของ ขวัญใจภูมินครับขอให้โชคดี ขวัญใจภูมินครับ1 2 3ปล่อยครับ
นี่ครับชวนตกใจครับ
ยึกยักยึกยักคือกันครับของขวัญใจภูมิน
เกี้ยววนครับวนครับ แต่คอก็ สู้ได้นิดนึงครับคอครับก็ลากไปนะครับ
ตัวเล็กเอซีแล้วครับของ
นิดนึงครับตอนนี้
แพทย์เขียวบวกช่างเอง
ควันมาบังนะครับ ทำให้ถ่ายไม่ชัดนะครับ
ก็ขึ้นขาวๆขึ้นใหญ่ๆครับ
ควันมาบังไฟนะครับ
ภูมินนี่หางโกงๆหลักๆควันไม้ครับขวัญใจภูมิน โชคไพลินเล็กครับเบิ่งไปก่อนครับโชคไพลินเล็กในสายอึ่งไข่
เรดาร์ก็บอกว่า หางโกงๆนะครับ โกงๆพอขวางพอเบาได้นะครับ
ขวัญได้ก็อยากเห็นชัดครับของ ขวัญใจภูมิน
ครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับก็ขอให้กดหัวใจแล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับที่รักบั้งไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ